กิน หัว เสร็จแล้วก็ใส่
ฮะ
ข้อ
นี่ไง
ลืมเอาบ่วงมา
บ่วงอะไร อ้าว เห็นปะ
เห็น
แต่ไม่เห็นนะ
ฮะ
ไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวเธอ
ก็กินนะ ของเรามีแต่ไก่
อืมอร่อยมาก ก็
ไปกันไปแล้ว
อันนี้ภาพเห็นชัดนะ เออลืมกินยาเมื่อกี้
ก็เจยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวแจ่วใช่ป่ะ
นี่
วิดีโออ่ะ
จะถ่ายลง TikTok
อ่า
น่ากิน
จะไม่ได้ไลฟ์มา2 วันเป็นหวัดครับไม่สบาย
สวัสดีค่ะทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกัน
นี่ก็ยังเสียงแปลกๆอยู่นะเนี่ย
น่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่นี่ได้ดูขาไก่นี่ ขาไก่ไปเลย น่ากิน มากินก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม อร่อยทุกคน เขาใส่นี้ให้เชียร์ด้วยค่ะ มาละ กำลังฟื้นตัวทุกคนเลยต้องกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้ไม่สบายมาวันที่5แล้ว แต่อาการดีขึ้นนะครับทุกคน
อ่ะเดี๋ยวตามมา
อืม นี่เขาให้เยอะดี50 บาท ชามใหญ่
คนดูขาไก่ ใช่หมู21คนเลยอะ
ใช่เหรอเขาชอบดูขาไก่เธอนะ
ขาไก่เรื่อยเลย ไม่มีตีนนะปกติเราชอบกินตีน ตีนไก่
เธอไม่จะชอบไป
ตีนไก่นะไม่ใช่ตีนเชียร์
มันอร่อยเหรอ
นะ
มันอร่อยเหรอ
ถามที่แล้ว
คนเขาชอบเธอนะ
ถามคนแล้วทุกคน กินตีนอร่อยนะทุกคน
อ่ะกิน
มันไม่ใช่ตีน
อ่า เส้นนี้มันม้วนยากจริงๆครับ เชียร์ก็ยังไม่ค่อยถนัดการในการใช้ตะเกียบ ต้องไปฝึกไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศจีน
นี่ไง จ่ายม้วนทำไมอ่ะ
ฮะ
ม้วนทำไม
อ้าว
เขาหนีไปเลย
นี่แบ๊เหรอ นี่แบ๊ก็กินอะเหรอ
อืม วิธีจับตะเกียบเนี่ย
จับยังไงตะเกียบ นี่ไง
ต้องห่างๆเหมือนเราเนี่ย อ่า อ่า
วันนี้ตาลสอนเชียร์จับตะเกียบ
เดี๋ยวดูมือจะเลยห่างๆ
เชียร์ก็ไม่รู้ว่าจับ
ถ้าหนีบอย่างนี้มันไม่ได้
ก็ต้องไง
หนีบใกล้ๆอย่างนี้ไม่ได้ต้องออกไปห่างๆกัน
ห่างยังไง
สักนิ้วหนึ่งอ่ะ
นี่เหรอ ก็
ต้องจับให้ตรงๆกันก่อน
แล้วมันจะหนีบยังไงอะ
ก็หนีบเข้ามานี่ไง
นี่เหรอ จับแบบตาลเชียร์ไม่ถนัดทุกคน
จับมาเลยหนีบอย่างนี้มันจะหนีบได้ยังไงใกล้กันอย่างเงี้ย
ไม่เชียร์ก็หนีบอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆอะ
มันต้องอ้ากว้างๆสิเนี่ย
นี่ไง
ได้เยอะแยะ
นี่เชียร์ได้เยอะกว่า เส้นมันพันกัน
กินยังต้องสอนเลยทุกคนโอ้ตายละ ใครจะเอาเป็นผัวเอาไปเลย
อืม
ถ้าใช้ไม่เป็นก็ไปเอาซ่อม
ได้
ไม่เอา
เรากินมาตั้งแต่เด็กๆอะ
คนมาดูเชียร์31 33คนแล้ว
แต่มันดูว่าใช้ตะเกียบเป็นป่ะ จะสร้างจักรวาลเทคโนโลยีอมตะแต่ว่าใช้ตะเกียบยังไม่เป็นนะ ใช้อยู่ที่ไหนใช้เป็น เพื่อนๆมาร่วมให้กำลังใจต่างหากอะเชียร์กำลังฟื้นตัวจากอาการป่วย อืม คือท่าทางน่าจะหิว แต่มาว่าเมื่อวานเชียร์กินเยอะ
เรากินตั้งแต่อ้อมใหญ่แล้วเราก็มากินข้าวเล่น
เนอะ เมื่อวานเธอกินไปแค่มื้อเดียวนะ
อืม
แล้วก็กินกับข้าวเลย
ไก่
เหมือนหน้าเมงกันทุกคน
ทุกคน เชียร์เห็นสาวบีบเอ้ย
อะไรครับ
เชียร์เห็นสาวบีบแต่ทักทายสาวกลายเป็นแต่ไม่หยุดทุกคน แต่รถไม่หยุดบีบติ๊ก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 
เขาก็หลอนนะ มันบอกว่า ทำไมแต่รถมันเป็นอย่างนั้น ไปหมดแล้วทุกคน วันนี้ก็มีภารกิจหลายที่อยู่ เดี๋ยววันนี้ต้องไปซ่อมเครื่องซักผ้า ตู้เติมเงิน แล้วก็ อะไรแล้วก็เครื่องซักผ้า แล้วก็ตู้เติมเงิน2เครื่องซักผ้า2ที่ มันก็มีมาทุกวันนะเธอภารกิจ จะเที่ยงแล้วไปหมดแล้วทุกคน อร่อยไหมเธอ ก่อน เที่ยงแล้วควรหาอาหารกินละ ต้องรออีกสัก2-3 วันนะเชียร์ถึงจะได้ออกกำลังกายได้ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีแรงทุกคน แต่กับ เมื่อคืนนอนบนเตียงแล้วก็ร้อนก็เลยมานอนที่พื้นพื้นก็ร้อนมากทุกคน พื้นก็ มันก็แบบ
ไอร้อน
อะไรนะ
ไอร้อน
อะไรนะ มีไอร้อนออกมาที่พื้น ต้องแบบนอนแก้ผ้าก็เปิดพัดลมทุกคน
ไอ
เฮ้ยจะไปอายทำไม ทุกวันนี้ต้องนอนแก้ผ้าทุกคน แล้วก็เปิดพัดลม ไม่หรอกมั้งเราไม่ได้ติดแอร์ไง ถ้าเพื่อนๆนอนติดแอร์ก็คงไม่นอนแก้ผ้า คงแบบ ก็ โอ้ย ความ โอ้ยติดคอ ผักติดคอ ก็ เมื่อกี้มันเหมือนเศษไอ้นี้ติดคอทุกคนกระเทียม ตั้งขอน้ำไป โอ้มันเพิ่งลงไปอะ ขอบใจจ้ะ thank you
อุ๊ยมีแต่ไก่
เดี๋ยว
ไปช่วยกินขาไก่
อ้าวเธอทำไมกินไม่หมดอ่ะ
ยังไม่หมด มีแต่เนื้อไก่
อันนี้เป็นวันแรกในประวัติศาสตร์ใช่ไหมที่ไลฟ์สดแล้วเช็คกินมาก่อนเธอ เห็นไหมเธอมาเล่นโทรศัพท์มันก็ช้าแต่ ขนาดได้แป๊บเดียวนะ
แสดงว่าหิวมาก
เห็นไหมเช็คกินหมด ไม่ใช่ เชไลฟ์สดไปด้วยเชก็กินไปไงเชไม่ได้พูด เชหมดแล้วทุกคน นี่อุ้ย โอ้ เธอจะมาช่วยตาลกินนะครับ มา ชามของตาลเหลืออะไรบ้าง มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าเชก็กินไม่เป็น
นี่ไง
ฮะ แกงตาลกินเนื้อ กินไม่หมดเหรอ กินก๋วยเตี๋ยวชามเดียวกันทุกคน เออ ก็จะมารวมกันกินก๋วยเตี๋ยว ติดคอ
ฮะ
เอาช้อนทอดเหรอ จะติดหวานไหมเนี่ย หึ เธอปรุงเองหรือว่าเขาปรุงให้เนี่ย
ปรุงเอง
ก็
ก๋วยเตี๋ยวนี่ปรุงเอง
เนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันเผ็ด แล้วก็จะจืด
ก็เลยใส่ พริก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยกว่า
ยังชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
ใครชอบเป็นอมตะใครชอบเป็นคนธรรมดา ดูทุกคนกินน้ำเราอีกแล้ว
โอเคทุกคนบ๊ายบาย แค่นี้นะจ๊ะ